ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาไปชมชีวิตของคุณยายคนหนึ่งอายุกว่า 50 ปีขออภัยครับ 80 ปีแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเผอิญว่าลูกชายของแกเนี่ยดำรงชีวิตได้ด้วยการเก็บของมาขายบรรดาขยะต่างๆก็สุมอยู่ในบ้านปรากฏเกิดไฟไหม้มาครั้งหนึ่งแล้วลามไปติดบ้านข้างๆด้วยโดนเรียกร้องค่าเสียหายอีกด้วยและชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
วันนี้จุ๋มลงพื้นที่มาที่ชุมชนซอยคุณพระ จังหวัดปทุมธานี มาสัมผัสชีวิตยายเภาผู้อาภัพ ร่างกายสูบผอม เรี่ยวแรงก็เริ่มโรยลา เดินไปเดินมาอยู่แถวในซอย บางทีไม่รู้จะไปไหน ก็ไปอาศัยอยู่ใต้ถุนหอพัก ทั้งนั่ง ทั้งนอน อยู่บริเวณนั้น เป็นภาพชินตาของคนในซอย บ้านที่อยู่ของยายก็รายล้อมเต็มไปด้วยกองขยะด้วยฝีมือลูกชายที่เป็นโรคเก็บสะสมของ จนทำให้ครั้งหนึ่ง บ้านหลังนี้เคยถูกไฟไหม้ทำให้เปลวเพลิงและเขม่าวควันไปสร้างความเสียหายให้บ้านใกล้เคียง จนเป็นเหตุของการฟ้องร้อง และต้องถูกชดใช้เป็นเงินกว่า 700,000 บาท
เมตตายายเถอะอย่าเอาบ้านยายไปนะ อย่าเอาบ้านอย่าเอาที่ไปเนาะ สงสารเถอะยายแก่แล้ว
ทุกอกทุกใจอะไรที่ทำให้ยายร้องไห้คะ
ว่าไม่มีที่อยู่
กลัวไม่มีที่อยู่ ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ
จ้ะ
อยากให้เขาเมตตาให้ที่อยู่
จ้ะ
เหรอจ๊ะ แล้วยายอยู่กินยังไงทุกวันนี้พอกินไหมคะ
พอได้กินผู้นั้นให้ผู้นี้ให้
ขอจะให้คนนู้นคนนี้มาแบ่งปันให้
จ้ะ
แต่ยายเภาและลูกก็ไม่มีปัญญาที่จะใช้ ทุกวันนี้ก็กินอยู่อย่างลำบากเกินพอแล้ว ในชีวิตมีแต่ความทุกข์และความกังวลที่กลัวเขาจะมาฟ้องยึดบ้าน ส่วนเศษขยะที่กองรายล้อมเต็มบ้าน ทางชุมชนก็ยังเป็นห่วง กลัวจะซ้ำรอยเดิม จึงอยากหาทางออกให้หลังจากนี้
เราเป็นห่วงขยะเนี่ยจะไหม้ เผาแกซะเองนี่แหละคือปัญหาใหญ่
อ๋ออ่ะ แล้วก็ที่อยู่ที่เยอะไม่มีเนาะสงสารแกค่ะ
ใช่ ครับเนี่ยแกนอนแกก็นอนอยู่กองขยะ
ค่ะ
ครับไฟก็ไม่ได้การ เดินสายไฟที่ถูกต้องต่อโรงแรมมาเนี่ยยังไงก็ช่วย
ค่ะ
หน่อย
ได้ค่ะ
บอกหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือดูเรื่องขยะหน่อย
ค่ะ
ชีวิตของหญิงชราคนหนึ่งที่ต้องมารับรู้เรื่องราวเลวร้ายในชีวิต เมื่อตอนหมดแรงจะสู้และไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครก็เพียงได้แต่ภาวนาขอให้เขาไม่มายึดบ้านที่อยู่ทำได้เพียงแค่นี้ หากท่านไหนอยากร่วมด้วยช่วยเหลือยายเภา ก็สามารถช่วยเหลือได้ที่เลขบัญชีของยายเภาโดยตรงเลยนะคะ เพื่อให้ยายได้มีบ้านอยู่ต่อไป และมีกำลังใจ ค่าอยู่ค่ากินค่ารักษาดูแลตัวเอง และทั้งหมดนี้ใน วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากลิ่นป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับและสะท้อนให้เห็นว่าคนบ้านเราจริงๆมีเยอะมากจริงๆที่ขาดโอกาสนะและต้องการโอกาสถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ